สนใจเรียนนวดสนใจงานนวดกำลังว่างงานตกงานกำลังมองหางานอยู่นะคะ ปรึกษาแม่ครูสรัญญาได้ค่ะ โรงเรียนสอนนวดสรัญญาเราเป็นโรงเรียนสังกัดในกระทรวงสาธารณสุข กระทรวงศึกษาธิการ กรมการกงสุลและกรมพัฒนาฝีมือแรงงานแห่งชาติค่ะ ใบประกาศที่ครูออกให้นะคะ ออกให้ทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษค่ะ สามารถใช้สมัครงานในไทย และใช้ไปสแตมป์ที่กงสุลไปสมัครงานในต่างประเทศได้แบบถูกต้องตามกฎหมายนะคะ สามารถใช้ประกอบในการยื่นวีซ่าได้ค่ะ เรียนจบจากครูสามารถทำงานได้ทันทีเลยค่ะ เพราะครูมีร้านของครูเองนะคะที่รองรับ และก็มีร้านอื่น ๆ ที่ต้องการรับพนักงานนวดนะคะจำนวนเยอะแยะมากมายเลยค่ะ มีทั้งในกรุงเทพนะคะ สุขุมวิท พัทยาภูเก็ต และโคราชค่ะ เรียนจบจากครูสามารถใช้เปิดร้านได้ด้วยนะคะ มีนวดไทย หนึ่งร้อยห้าสิบ ชั่วโมง นวดสปาอโรมา หนึ่งร้อยห้าสิบ ชั่วโมง นวดบริการความงาม หนึ่งร้อยห้าสิบ ชั่วโมง และนวดฝ่าเท้า หกสิบ ชั่วโมงค่ะสำหรับคนที่ต้องการเปิดร้านบริการเพื่อความงามนะคะ อย่างเช่นนวดหน้า สครับตัวขัดผิว เปิดร้านเล็บ ตัดแต่งเล็บมือเล็บเท้า ทาสีเล็บ สปามือสปาเท้า ตบสลายไขมันเซลลูไลท์ สามารถเปิดได้ทั้งหมดเลยค่ะ สนใจเรียนสนใจงานโทรค่ะ ศูนย์ เก้า แปด เก้า ห้า หนึ่ง ห้า หก หนึ่ง ห้า Line S I S A R A N Y A S P A นะคะ แล้วเจอกันค่ะทุกคน